โอเคครับผมอ่าเมื่อกี้ฟังเพลงช้ากันไปแล้วนะฮะอย่างบอกว่าที่จริงมันมีเพลงเด็ดกว่านี้ก็คือเรา
ค่ะ เด็ดมากจริง
เราเตรียมกันมาเมื่อคืนนะครับเพลงนี้เนี่ยผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งครับว่าทุกคนที่นี่ก็ต้องร้องได้อ่า
ๆมันมันมันเป็นเพลงอะไรคะพี่
แต่เพลงนี้ฮะอยากให้ทุกคนร่วมสนุกกับเราด้วย
ยังไงยังไง
เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันจะมีเวลาผมร้องไปมันจะมีเสียงสร้อยด้วย
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสมมุติน้องเฟรม
เป็นสร้อยเลยเหรอพี่
เสียงสร้อยเสียงสร้อยอ่าทุกคนเลยนะครับทุกคนที่อยู่ณที่นี้นะฮะลองเล่นด้วยกันกับกิจกรรมนี้นะครับ
โอ้โห ค่ะ ลองเล่นด้วยกันอ่า
ครับเดี๋ยวน้องเฟรมสมมุติว่าน้องเฟรมนะครับเป็นทุกคนในที่นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะร้องอย่างนี้ครับ มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เอ้ยชัดๆหน่อยดิเอ้ยอ่ะ
อ๋อ ขอโทษขอโทษ เอาใหม่
ไม่ก็คือทุกคนอยากให้ร้องว่า
อ่ะ
อ่ะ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 ทดสอบนะครับทดสอบนะครับ มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เออได้ยินกลุ่มเดียวตรงนี้เลยเอา
ขอขอรัวกว่านี้หน่อย
เอาฝั่งนี้บ้างดีกว่า
ข้างบนข้างหลังข้างๆด้วยนะคะ
อ่ะ ครับผมมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา ได้ยิน <laughs> มาทดสอบฝั่งนี้ยัง
มันเป็นเมโลดี้ใหม่พี่
อ่ะมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา โอเคครับผมคิดว่าทุกคนพร้อมแล้วครับถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยมา
ไปเลยค่ะพี่
มาแล้วครับผมอ่า อีนางเอ้ย
เป็นอย่างไร
โอ้ พร้อมยังครับ one one two three ไป
เดินมานานคิดถึงก็เลยต้องมา ดูเวลามาหามาเจอสักที
รอมานานจดหมายไม่เคยจะมี ก็รอเป็นปีไม่แชทมาบอกสักคำเลย
พอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไร งอนทำไมไม่รู้ใครเป็นคนท
รอจนเบลอมานั่งรอเธอประจำ คนใจดำก็ยังไม่มาสักที
ใจเย็นๆถ้าโกรธจะไม่สบาย
มองทำไมไม่บอกไม่รู้ไม่ชี้
ใจเย็นๆจะได้สบายสักที
รอคนดีทั้งเดือนทั้งปีทั้งวันมา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ครั้งสองล่ะมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ใครที่เขินอายนะฮะ ตบมือก็ได้นะนะ
ก็ตบมือก็ได้นะคะ
ไม่กล้าลุกยืนไง
อ๋อ คนใจดำไม่ง้อกันนานเท่าไหร่
ล้อเล่นๆก็ไม่ได้เป็นอะไร งอนกันไปให้เธอเข้าใจสักที
มีแตงโมมาฝากตั้งมากตั้งมาย
แต่งอะไรไม่บอกไม่รู้ไม่ชี้
กินแตงโมจะได้สมัยสักที
แต่คนดีไม่เอาไม่เอาไม่เอาพร้อมยังมามาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นโอเค
เป็นอะไร
ไม่รักก็คงไม่มา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ไม่รักก็ไม่ต้องมาหรอก ไม่รักก็ไม่ต้องมา
ไม่รักก็คงไม่มาหรอก ไม่รักก็คงไม่มา
ที่น้องไปอยู่ไหนอยู่ที่ใดน้องยังไม่มา
น้องก็อยู่นี่มาหาพี่ก็ไม่มา
ก็น้องให้พี่รอพี่ก็รอแล้วยังไม่มา
น้องก็อยู่นี่มาหาพี่ก็ใจสั่งมา
มา อีนางเอ้ย
เป็นอย่างไร
ต่อไปเนี่ยท่อนสุดท้ายนะ
อ่ะขอดัง
มา พร้อมนะ one two มา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวอย่างการเต้นยังไงดูคนนี้นะฮะ
สุดยอด
กำลังหาท่าจบอยู่
ท่าไหนดีอ่ะ ท่านี้เหรอโอ้โห
จบท่าเขาเลยอ่า
ปากกังนำสตาร์
เออ นั่นแหละครับ ก็วันนี้สองเพลงนะเนาะร้องคู่กันสองเพลงนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยมาสามคน
ใช่
ใช่ครับ แต่ว่าพอดีอีกคนนึงเขาบอกว่า
เหนื่อยเหนื่อย
อายุเยอะ
เหนื่อยพักอยู่หลังเวที
<laughs> ใช่ครับก็ นั่นแหละตอนนี้ผม
ถ้ากระทบกระเทือนใครหลายๆคนขอโทษด้วยนะคะ
โอเค โอเค ครับผมที่จริงวันนี้เรามีเพลงสุดท้ายครับ เพลงนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะร้องกันสามคน
อ่า
ใช่ครับ ยังไงก็ไม่รอช้าแล้วกันเชิญพี่กวางขึ้นมาเลยฮะ
ค่ะแหมมันกันเลยนะใช่ค่ะ
โอเค เสียงมาเสียงมาเสียงมา
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
เนี่ย
พี่
ใช่ฮะอ่ะเพลงสุดท้ายที่จริงเพลงนี้น้องเฟรมเป็นคนเลือก
เฮ้ย ค่ะ เลือกค่ะ
ใช่ ใช่
เออ
งงละ
งงงง อยากให้แคนหวานหวานๆไง
อยากให้แค่หวานหวาน
ทำตัวหวานหวานๆน่ารักน่ารักต้องเต้นท่าน่ารักด้วยนะพี่เออ
เอาเหรอ เหรอ
เออ ตามเราสองคนใช่
เต้นตามใช่ไหม โอเคครับได้ให้เดี๋ยวผมอยู่กลางแล้วกัน
เพลงมันน่ารัก อยู่กลางบ้า
อ่า โอเค เอออยู่กลางไงจะได้เต้นตามได้ถูก
อ๋อ โอเค เออโอเค
อ่า
งั้นเพลงนี้นะคะ พี่กวางกับเฟรมเลือกมาเป็นเพลงชื่อว่าคิดถึงนะค่ะ เออ
ลุกเต้นกันได้นะคะลุกเต้นกันได้
ชูก
มันข้างในกันเต็มเลย
ครับผมไอเพลงนี้ขอผู้นำแดนเซอร์ด้วยครับเชิญนะ
เออเออเนี่ยเสื้อฟ้าลุกเลย
ขอเชิญแดนเซอร์ทางฝั่งนี้นะคะ
มองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ก็เงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพลางคง ชื่นใจ เธออยู่ที่ไหนแต่ใจเพ้อคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย กลัวฟ้าร้องในตอนที่ไม่มี เธออยู่ ปิดตาป้องหูไม่รู้ต้องซบใคร เมื่อไรเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววาเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมึงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย เอาแคนเต้นตามเฟรมเลยแล้ว
นี่ดูแดนเซอร์ผมซะก่อน
สุดยอดค่ะพี่
อ่า
พี่สู้เขาได้ไหม
คนนี้
ยอมไหม ขอท่าประจำได้ไหม
ฝนก็เทหัวใจก็เซเววาระเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอเรื่องแก่คนเหงาจะไหม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงต่อไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
ขอบคุณครับ
ชนะ ขอบคุณค่ะ เออ
น้องเฟรมน้องแคนและน้องกวางเดอะสตาร์ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย
ขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห ไม่นึกไม่ฝันนะครับว่าจะได้มาพบเจอตัวจริงเสียงจริง
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่แล้วเป็นแฟนเป็นแฟนแฟนคลับ
ค่ะ เป็นเป็นแฟนอ๋อเป็นแฟนคลับอ๋อ
ไม่ไม่ใช่โอ้ยแฟนคลับแฟนคลับนะฮะโอเค
ค่ะ ยินดีค่ะ
โอ้อ่ะเดี๋ยวรับมอบของรางวัลของที่ระลึกก่อนนะครับโอ้ขอบคุณมากขอบคุณ
พี่คะมีอีกค่ะมีอีก
โอ้โห
มีอีกเหรอพี่แคนมีอีก
อ่าน้องเฟรมไปรับตั๋วเครื่องบินไปกับสุวรรณภูมิดอนเมือง
ตั๋วเครื่องบินเหรอคะไหนคะ
สุวรรณภูมิดอนเมือง
ไหนคะ คุณค่ะ
อ่าโอ้โหสุดยอดมากเอาอีกไหม พรุ่งนี้นะ <laughs> โอเคอ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะเดี๋ยวน้องก็ต้องไปรายการอื่นต่อนะครับให้น้องเฟรมฝากผลงานนะคะ
ค่ะ ก็ล่าสุดนะคะก็มีเพลงประกอบละครยังรักยังรอนะคะที่ร้องไปเมื่อกี้นะคะถ้าชอบก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าแล้วกดโทรออกค่ะ
จ้า ช้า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 เขาฟังไม่ทัน
ค่ะเอาใหม่นะคะดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าแล้วกดโทรออกค่ะ
เออเอาใหม่ อ่า อ่า
แล้วก็
ใช่
กำลังจะมีละครเรื่องคู่กรรมนะคะ
อ่า ละครคู่กรรม
ต้นปีหน้านะคะรับรองว่าแซ่บแน่ๆใช่ค่ะรอดูค่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอ่าเป็นแฟน exact exact
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ <laughs> อ่าโอเคครับน้องอ่าน้อง
แทนครับครับผม
แคนอ่าใช่
ครับผมผมผมก็ขอฝากรายการแล้วกันครับรายการ
ก็งานนี้นะคะกวางเชื่อว่าเป็นงานที่ดีเพราะว่ากวางเห็นมาปุ๊บเนี่ยกวางอยากลงเข้าไปฝึกเหมือนกันเพราะว่าเป็นการฝึกอาชีพนะคะสร้างรายได้ให้ทุกคนนะคะคือมีเวลาคือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะคะคนที่มาที่งานนี้วันนี้นะคะอย่าลืมไปบอกต่อนะคะทุกคนจะได้มีรายได้แล้วก็มีอาชีพกันค่ะอืม
ได้เลย อ่า ใช่ถูกต้องแหมน่ารักมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆกับเดอะสตาร์ด้วย นะครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าโอเค
ครับผม
อ่านะครับพรุ่งนี้ยังมีอีกนะครับพรุ่งนี้มีมีน้องแอปเปิลนะครับน้องแอมน้องสต็อปน้องเนสน้องฮัทและน้องสมัย อ่า เนี่ยพิธีเอ่ออ่าโอเคโอ้โห อ่า อ่าเอาละครับอ่า โอเคเอาผมหลบหน่อย อ่าโอเคนะครับ